สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้พามาชม ต้นแส้ม้า หรือต้นเท้าช้าง ต้นแส้ม้าต้นนี้ สองต้นมองดูสองต้นแต่ว่า เกิดมาจากโขดเดียวนะคะ สูงประมาณ หกเมตร ไม่ต่ำกว่า หก เมตร ตอนถ่ายทำยืนอยู่บนชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ต้นนี้อยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย สวยงามมาก ข้างๆกันก็จะเป็นปรงออสเตรเลีย เจ้าของบ้านบอกว่าปลูกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีค่ะ ต้นแส้ม้าเป็นไม้ประดับที่ โตช้า แต่ว่าเลี้ยงง่ายทน บ้านเราถ้าหน้าฝนก็ไม่ต้องรดน้ำกันเลยทีเดียว โชว์ได้ทั้งโขดของเขาแล้วก็ลำต้นที่ สูงเด่นสง่างาม สง่างาม <laughs> แล้วก็ลักษณะใบของเขาออกเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆหางม้า แทงใบออกมาแล้วก็ห้อยลงมา ฟอร์มสวยมากนะคะต้นนี้ ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าปลูกนานแล้ว ปลูก ปลูกนานมาก กว่าจะต้นได้ต้นโตขนาดนี้นะคะ แต่ว่าที่นี่เวลาปลูกต้นไม้ไม่ได้ประคบประหงม ปลูกก็เหมือนกับปล่อยให้เขา โตตามธรรมชาตินานๆก็ โตตามธรรมชาติ ขอโทษนะคะ แล้วก็นานๆก็ถึงจะให้หนาม เป็นการจัดสวนกรวดนะคะ ปูด้วยกรวดเลย พื้นที่ไม่มากแต่ว่าจัดสวนได้โดดเด่นมากจริงๆค่ะ สวยมาก ที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์มากนะคะ หลังบ้านติดป่า เป็น เป็นภูเขาเนาะ เสียงนก เสียง เสียงนก เสียงกา นกเยอะมาก อากาศก็ดีช่วงวันที่ถ่ายทำอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศา วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันที่ถ่ายทำ อากาศดีมากค่ะ สวยงามมากๆต้นแส้ม้า การขยายพันธุ์ของเขาเขาติดดอกนะคะแต่ว่า ใช้เวลานานกว่าจะติดดอกเนาะแล้วก็ติดเมล็ด สามารถนำเมล็ดของเขาไปปลูกขยายพันธุ์ใหม่ได้ แล้วก็ตัดกิ่ง ไปปักชำที่ปลายยอดของเขามีหลายกิ่งนะคะ แต่ว่าเวลาเราปลูกเป็นเป็นไม้ประดับเนาะ ยิ่งมีกิ่งเยอะยิ่งสวยงาม เรียกว่าปลูกแล้วปลูกเลย ยิ่ง สังเกตนะคะเพื่อนๆคะมีแทงขึ้นมาสองต้นแต่ว่าที่ปลายยอดของเขาแทงยอดออกมาแต่ละแต่ละแต่ละต้นนี่มีหลายกิ่ง มีหลายยอดเลยนะคะ สวยงามมาก แบ่งปันไอเดียค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเจอการจัดสวนสวยๆก็ถ่ายทำคลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะแบ่งปันไอเดียกันค่ะ เป็นการจัดสวนกรวด โขดของเขานี่เส้นผ่าศูนย์กลาง ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะเพื่อนๆค่ะโขดใหญ่มากสวยมากค่ะ ปรงออสเตรเลียก็สวยงามจริงๆปรงออสเตรเลียก็เป็นไม้พื้นถิ่นของออสเตรเลียนะคะอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย สวยงามมากเหมือนกัน สูงเลยชั้นที่สองไปเลยนะคะความสูงของเขา สำหรับคลิปนี้ มาชมต้นแส้ม้าสวยๆขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ